จ้ะ ซนจนมึนของแม่นะคะวันนี้นะคะ เสนอตอนช่วยแม่รื้อผ้าค่ะ ไม่ได้พับผ้านะคะ ช่วยรื้อผ้าค่ะ แม่พับเสร็จหนูก็รื้อค่ะ สนุกไหมคะ ช่วยแม่รื้อผ้าสนุกไหมคะลูก อ๋อ สนุกมากนะคะ มันสนุกสนานมากเลยใช่ไหมคะ แม่จะพับเสร็จไหมคะวันนี้ เสร็จไหมคะ วันนี้แม่จะพับผ้าเสร็จไหมคะลูก ช่วยแม่พับไหมคะ ไม่ค่ะ หนูจะช่วยแม่รื้อค่ะ เล่นอะไรคะ ช่วยแม่รื้อดีกว่าค่ะ สนุกกว่าเยอะค่ะ ไม่เสร็จแน่ค่ะพี่ๆ รื้อตลอดเวลาค่ะ ซนจนมึนของแม่ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่ๆ อ้าว บ๊ายบายพี่ๆก่อน สาธุค่ะ ทางนี้แม่อยู่ทางนี้